ผมช่างเบิร์ดนะครับมา present นำเสนอเครื่องแยกกรวดแยกทรายมือสองญี่ปุ่นนะครับ นี่ของโตเกียว Japan นะครับ มารุยะมารุ มาซารุนะครับผมมานะครับเป็นแยกกรวด เดี๋ยวจะมีกรวดนะครับ ในกรวด นี่กรวดนะครับ ผมนี่กรวดทรายนะครับ แล้วนี่ข้าวนะ อ่าเดี๋ยวเราจะเทลงไปนะครับ นี่เทลงไป นะครับอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะข้าวคัดนะครับ ตัวนี้เป็นตะแกรงเกล็ดปลานะครับเขย่านะครับ ผมแล้วก็จะมีตัวปล่อยข้าวด้านหลัง อันนี้คือตัวปล่อยข้าวครับ อันนี้ตัวกักเก็บหินนะครับ หินก็จะลงมาในกล่องนี้นะครับ ผมเวลาเราเปิด นะครับ ก็คือเราคัดข้าวเสร็จปุ๊บแล้วเราค่อยเปิดออกมาขึ้นอย่างนี้นะครับ หินก็จะไหลออกมานะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ให้ปิดก่อนอ่ะต้าเทข้าวลงไป เราเทข้าวลงไปตรงนี้ประมาณ ถังเก็บข้าวของเราอยู่ที่ประมาณสักห้ากิโลได้ไหมครับ อ่าห้ากิโลนะครับ ตัวนี้กำลังผลิตอยู่ประมาณหนึ่งร้อยนะครับ ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมต่อชั่วโมงนะครับผมนะ ตัวสวิตช์เราก็จะเปิดสวิตช์ด้านหน้านะครับ นี่คือสวิตช์เปิดนะครับ นี่สวิตช์เปิด เครื่องก็ทำงานนะครับเขย่าเบาๆนะครับ นิ่งๆนะครับหลังจากนั้นเราก็ปล่อยเข้าด้านหลังนะครับ ปล่อยเข้านิดนึงนะครับ ดึงขึ้นมา ดึงนิดนึงนะครับ ผม ดึงแค่นี้ครับข้าวก็จะไหลลงไปนะครับ อันนี้มีเศษแกลบอะไรด้วยนะครับ ข้าวจะไหลออกด้านหน้านะครับ นี่ครับผมข้าวก็จะไหล อันนี้เราต้องยึดพื้นให้แน่นนะครับ นี่ผมลองตั้งที่สูงเฉยๆนะครับ ตัวนี้เป็นมือสองญี่ปุ่นนะครับ อยากได้มือหนึ่งก็อยู่ในกล่องแล้วนะครับ ผม body อยู่ด้านล่างนะครับ อย่างนี้นะ อันนั้นเป็นสามร้อยกิโลต่อชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลต่อกรัมต่อชั่วโมงนะครับ แยกหินแยกกรวดนะครับนะให้ได้ ข้าวสะอาดสะอาดนะครับ แต่ว่าแยกอันนี้ไม่ได้นะ แยก แยกไอ้พวกไอ้อะไรนะแกลบไม่ได้นะ แยกให้หินกรวดทรายนะครับ ผมเท่านั้นนะครับ หินกรวดทรายเหล็กนิดหน่อยนะครับ นะอันนี้ออกมานะ นี่ครับเราสามารถเปิดดูได้เรื่อยๆนะครับ เราดูได้นะครับนี่ เปิดได้แล้วเราเปิดตรงนี้หน่อยนึงนะครับ แค่นี้เดียวเราเปิดมาดูนะครับเห็นไหม ครับกรวดดำๆเต็มเลยนะครับ นะครับกรวดดำๆเต็มเลยนะครับ เราเทซ้ำลงไปทีนึง ได้ตลอดตลอดเวลาไม่ต้องกลัว อืม หมดแล้วนะครับ เอาให้หมดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดทีละตุ้มเดียวเลยครับหน่อยเดียวก็หมดแล้วนะครับ ผมก็คือเราเปิดเพียงนิดเดียวเราก็ได้ ถ้าเราเปิดเยอะเกินไปข้าวจะออกเยอะนะครับ เราเปิดเพียงแค่เอาหินออก ระบายออกเป็นจังหวะจังหวะนะครับ เดี๋ยวไปดูข้าวกันนะว่าหินออกครบไหมหินเยอะมากหินทรายเต็มเลยนี้ ฟาดมากับพื้นนะครับ อ่านี่เรียบร้อยนะครับปุ๊บเราเปิดเลย เปิดแป๊บเดียว เออแค่นี้พอครับ อ่าตาปิดเครื่อง ปิดเครื่องด้านหน้านะครับ ผมอ่าแล้วเรามาเทกันครับ ผมนะครับดูหินนะอ่ะเดี๋ยวนะ นะหนึ่งเมตรอ่าตาดึงเข้าไปนะครับ เต็มเลยครับกวดนะครับ นี่เป็นฝอยเต็มเลยครับเห็นไหมฮะเปิดแป๊บๆเห็นไหมเต็มเลยครับ นี่ทีเดียวหมดเลยเห็นไหมครับ เต็มเลยครับเราเปิดแค่นี้ก็พอครับเห็นไหมกวดมาเต็มเลยนะครับ ถ้าเราเปิดนานเกินไปนะครับ ข้าวจะหลุดไปเยอะเราเปิดเพียงแป๊บเดียวพอหินก็จะออกหมดแล้วครับ ข้าวที่เราจำหน่ายไปหมดเลยนะครับนะเดี๋ยวเคลียร์ข้าวอันนี้ก็จะเป็นข้าวสะอาดนะครับไม่ติดฟันนะครับลดต้นทุนในการการทำงานนะครับ ไฟบ้านนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่นะครับผมหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับผมวันนี้ผมช่างเบิร์ดสวัสดีครับ